สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่กับเรา สอง คนครับ คุณฮอกแฮกเกอร์เดชาธรบำรุงเมือง แล้วก็ผมกุมารดำชัยชนะทัศมีนะครับ เห็นหน้าเราสองคนแล้ววันนี้
ครับผม
นะครับ โอ้แฟนมวยรอคอย
นะฮะ
เป็นแสนคนครับ
โอ้โหเป็นแสนเลยเหรอ
เป็นแสน
<laughs> นะครับก็ขอให้มีคนรอคอยจริงๆก็รู้สึกดีแล้วนะฮะ
ครับ ถ้าบอกก่อนเลยว่าวันนี้มันทั้งแผ่นดินครับ
ครับ โอ้โหผมเพิ่งกลับจากเวทีมาสดๆร้อนๆนะครับ
ดูสีหน้าเลือดใครติดมาหรือเปล่า
น่าจะหลายคนอยู่เหมือนกันวันนี้แตกกันยับเยินเลยนะฮะ
โอ้โห หน้าแดงๆแบบนี้นี่
ศึกเกียรติเพชร
เลือดสาด
ครับ
นะครับ สนุกดูเดือดแทบทุกคู่ครับ นัด
ครับ
Happy Birthday ป๋าชุนเกียรติเพชร
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้มีมากี่คู่ครับคุณฮอกครับ
จัดมาให้เต็มๆห้าคู่เลยนะฮะ
ห้าคู่จัดหนักจัดเต็มเลย
ครับ พิเศษใส่ไข่ด้วยวันนี้นะฮะ
ใช่แล้วสองใบด้วยนะ อย่างที่พี่แป๊ะบอกเมื่อเช้านี่ก็สัมภาษณ์มาห้าคู่
ครับผม นะฮะ ห้าคู่เหมือนกันนะฮะ
กลางคืนนี่ก็มีไฮไลท์มาให้ชมห้าคู่
ครับ
และไฮไลท์สำคัญเลยคู่เอกนำรายการ
ครับ
หลายๆคนถามผมมาใน Facebook
อืม
ถามว่ากุมารดำมาออกทันไหม
ใช่เพราะปกติเนี่ยเรามักจะออกไม่ค่อยทันเมื่อก่อนนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะทีมงานใช่ครับทีมงานเรามีคุณภาพนะฮะ
ใช่แต่นี้ การจัดการดีครับ
ก็
<laughs> คือเรื่องของเรื่องมวยมันจบเร็วครับ
นะมีน็อกกันไปสองคู่เนี่ยนะฮะก็กลับมาทันแล้วก็ทีมงานก็จัดมาให้เลยวันนี้นะฮะห้าคู่
เออ ครับ ได้ดูแน่นอนปกรณ์เสกสรร
ครับเบรกหน้า
ถ้าไม่มันนี่ให้ฮอกแฮกเกอร์โดนเหยียบ
โอ้โหผม ผมนอนให้เหยียบหน้าเลยถ้าไม่มันนะฮะ
เออ เอาละช่วงแรกมีกี่คู่ครับ
ครับช่วงแรกนี้มีสามคู่นะครับ
ครับไปดูกันเลยครับ มีคู่ไหนอย่างไรบ้าง
ก็ไปดูกันตั้งแต่คู่ที่สามของรายการนะครับเสือคิมศิษย์สทแต๋วครับเจอกับฉลามขาวเกียรติเฉลิมภพครับ
ครับ อ้าวเนี่ยนี่เรียกน้ำย่อยกันก่อน
อันนี้ไม่ใช่นักมวย นะฮะ
ช่างภาพไม่ต้องบอกเลยว่าใคร
คุณเอเมืองตังอ้าวนี่นะฮะโตโน่ภาคิน
มาพาแล้วก็ครูเป็ดเจริญทองครับ
นะครับ โอ้โหมากันทั่วหน้าวันนี้ก็โตโน่เนี่ยพามวยมาต่อยนะฮะคู่แรกนะฮะตังเจ้ามะเฟืองน้อยตอภาคิน
ครับ นี่มา Happy Birthday เยชุนนะ
ครับก็มีหลายคนนะฮะพาเรียกว่าให้มานำของที่ระลึกนะของขวัญวันเกิดก็มามอบให้กับป๋าชุน
ครับ เอ๊ะทำไมกล้องนี่แทนที่จะโฟกัสป่าชุนนะไปโฟกัสข้างๆ
คุณเอเมืองตรังครับอันนี้ต้อง
นี่ครับนายสนามมวยครับพลตรีสุรไกรจตุมาศนะครับ
ให้เครดิตกันหน่อย นะฮะ ครับ
ท่านเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกแล้วก็นายสนามมวยลุมพินีก็มอบเขาเรียกว่ากระเช้า
ใช่นะ ฮะ
Happy Birthday ด้วยนะครับ
ครับก็มาดูคู่นี้ครับคู่ที่สามของรายการครับเสือคิมศิษย์สทแต๋วครับเจอกับฉลามขาวเกียรติเฉลิมภพนะครับพิกัดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับแต่ว่ากินช่างให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสามเพราะว่าฉลามขาวเนี่ยเป็นแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของเจ็ดสีอยู่
ถ้าโดนน็อกนี่จะเสียแชมป์เลยนะ
นะฮะ ครับผม
ใช่ไหม
เลดเปิดเนี่ยอยู่เสือคิมต่อรองครับสูสีมากคู่นี้นะเคยประกบเจอกันมารอบหนึ่งแต่ว่าหลุดไปนะครับฉลามขาว
ก็ไม่ได้เจอกัน
ฉลามขาวมีอาการป่วยนะครับ
ครับ
สามไฟหลังของเสือคิมครับมีชนะคะแนนชายเล็กควายทองยิมครับแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรบ้านแขกสอสมหมายล่าสุดไปพลาดท่าครับแพ้ฉลองชัยเกียรติเจริญชัยครับวันนั้นแพ้คะแนนไป
ครับ
ส่วนฉลามขาวครับมีโอ้โหสามไฟหลังแกโหดมากๆนะครับ
ไม่แพ้เลยใช่ไหม
ชนะน็อกเสือบินเกียรติเจริญชัยยกสี่แล้วมาชนะน็อกดีไซน์ราชานนท์ยกสามล่าสุดก็ชนะน็อกแสนเก่งกีฬาสปอร์ตยกสาม สามไฟต์เนี่ยต่อยแค่สิบยกอะนะฮะสำหรับฉลามขาว
ครับ โหดจริงๆ นะวันนี้เสือกับฉลาม ถ้าบนบกนี่ต้องเสือ
นะฮะ
ถ้าในน้ำต้องฉลามครับฮอกแฮกเกอร์ครับ
เวทีนี่อยู่ในบนบกหรือในน้ำล่ะ
อ่าครับต่อยห้วยโป่งครับขึ้นถอดมงคลนี่วิทยาเพชรสี่หมื่นครับ
นะฮะ
ขึ้นถอดมงคลให้ เสือกับฉลามวันนี้ได้เจอกัน
แหมมัน ครับ
ทั้งคู่นี่ได้กลิ่นคาวเลือดไม่ได้แล้วครับ
โอ้โหหิวเลยนะฮะเป็นสัตว์กินเลือดด้วยกันทั้งคู่
มาดูยกแรกครับเสือคิมนี่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกกรรมการบุญพาปรากฏผลครับเป็นผู้ห้าม
ครับ คู่นี้รูปร่างสูสีครับแต่เสือคิมดูว่าจะสูงสูงกว่าเล็กน้อยครับ
ครับ หัวแดงมาเลยครับสงสัยอยู่จันทบุรีนี่แดดแรงไปหน่อย
ช่วงนี้แดดแรงหรือเปล่านะอาจจะเผาหัว
ก็มาจากเมืองจันทร์ครับฉายาเขาเสือร้ายเมืองจันทร์ใช่ไหม
เสือร้ายเมืองจันทร์ครับเสือคิม
ฉลามขาวนี่มาจากใต้ครับนครครับ
ฉลามขาวช่วงหลังก็หายไปนานครับเพราะว่ามีอาการป่วยแล้วก็มีเป็นฝีครับ เพิ่งจะหายกลับมาครับ
ช่วงนี้นักมวยเป็นฝีกันเยอะนะ
ใช่ครับอาจจะเป็นเพราะอากาศชื้นหรือเปล่านะฮะอากาศเปลี่ยน
ครับ เลยเปิดคู่นี้ใครต่อรองครับ
สูสีครับ
มวยฝีมือวงในเหนียวด้วยกันทั้งคู่ ต้องดูครับ จะดับห้าวของฉลามขาวได้ไม่ได้หรือจะโดนความห้าวของฉลามขาวครับ เสือคิดว่าหมัดซ้ายเฉียวไปนิดเดียว ก็มาซ้อมมาปล้ำอยู่กับพวกเจ้าโชคปีชากอสกุลเชื้อนะเสือคิมไว้เนี่ย
ครับก็อยู่ที่ค่ายศิษย์นายกทวีตพงศ์ครับสำหรับเสือคิม
ครับ ส่วนฉลามขาวก็อยู่เพชรสี่หมื่นครับ
ก็มีคู่ปั้มอย่างพลอยวิทยาครับแล้วก็หยกวิทยา พวกนั้นเลยครับ ค่ายมวยเพชรสี่หมื่น
ครับ
พยายามจะหาเหลี่ยมหาจังหวะกันอยู่ครับ วันนี้ต้องบอกว่าศึกเกียรติเพชรเนี่ย แฟนมวยมากันเยอะนะฮะเยอะมากด้วยนะครับ
ครับ แน่นดูสังเกตจากภาพอันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะครับ
อันนี้คืออีกมุมหนึ่งของล็อกสองนะฮะปกติจะโล่งๆนะฮะวันนี้ก็
ครับ ถ้ามุมมุมที่ถ่ายเนี่ยจะเยอะ
ใช่นะฮะ ปกติมุมที่เราเห็นด้านหลังนั้นจะโล่งๆนะแต่วันนี้ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียว
นี่เป็นยกแรกครับยังดูชั้นดูเชิงครับผ่านไป
ก็มีทั้งเซียนมวยนะครับดูล็อกสามข้างบนแน่นเลยนะฮะ
สนามนี้จุได้สักเกือบ
หมด
ห้าพัน นะ
ประมาณเต็มที่นะห้าพันนะครับ
ครับ
ก็ยกแรกเนี่ยหมดไป ยังไม่มีการลองเล่นนะครับอ่ามีเสมอแดงนะฮะชี้ชี้ไปทางเสือคิมนะครับรูปร่างใหญ่กว่า
ครับ
ฉลามขาวพยายามเดินแลกแข้งซ้ายครับ เปิดเปิดน้ำก่อนครับเป็นมวยเข่าครับ เสือคิมนี่แกปล่อยพิกัดขึ้นมาลอยได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองเลยครับ
ถ้าปล่อยขึ้นมาแล้วดูตัวใหญ่ขึ้นมาเลยนะ
ตัวใหญ่ครับ ฉลามขาวนี่ดีกรีเป็นถึงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เจ็ดสี
ครับเอาได้มาจากแสนเก่งกีฬาสปอร์ต
ใช่ครับ
ฟันน็อกเลยครับวันนั้น
โหดเหลือเกิน
จำได้ติดตาเลยครับ วันนั้นนี่ฟันทางด้านแสนเก่งหล่นไปคามุมเลยครับ
ครับส่วนเสือคิมเนี่ยเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดของลุมพินี
ครับ
ตอนนี้ก็ทำพิกัดได้หมดเลยครับเสือคิม
แต่ร้อยสิบแปดรู้สึกว่าแกจะสละไปหรือเปล่า
เหมือนว่าแกจะสละไปแล้วนะฮะเพราะว่าน้ำหนักนี้น่าจะทำลงมาไม่ได้แล้วแหละนะฮะ
แต่เคยมีข่าวว่าเจ้าตัวบอกไม่อยากสละนะ
ใช่ครับเจ้าตัวบอกว่ายังทำได้นะครับแต่ว่าก็จะปล่อยขึ้นมาเพื่อจะมาชิงหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ
ครับ ครับ
พยายามเข้าหาครับฉลามขาว เสือคิมก็ยังมีอาวุธขู่อยู่ครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมฮะดู SMM TV อย่าเปลี่ยนไปไหนเลยครับมีคู่ดูเดือดมาฝากกันแน่นอนครับคุณผู้ชม
ห้าคู่เนี่ยได้เลือดได้เนื้อ ครบถ้วนครับ
โดยเฉพาะคู่เอก
คู่เอกเนี่ยโหมีทั้งเลือดทั้งเนื้อ ตับไตไส้พุงมาหมด
ครับ หักกันไปข้างนึงอ่ะ
ครับแล้วก็เป็นคู่ที่น่าจะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
ปกรณ์กับทางด้านเสกสรรได้ดูกันแน่นอนวันนี้ครับห้ามพลาดนะครับ เอาละมาดูคู่นี้ก่อนยังไงครับ
แต่ตอนนี้เห็นอะไรแวบๆครับเห็นอะไรแวบๆ
รู้สึกว่าเหมือนจะแตกหรือเปล่าครับฉลามขาว
มีจังหวะที่เข้าไปบวกในเล็กน้อยครับ
นั่นแหละครับโอ้โห
เลือดเนี่ยไหลลงมาจากบริเวณศีรษะนะครับด้านซ้ายครับ
ดูครับไหลออกมาเยอะพอสมควรเลยครับเลือดของฉลามขาว
เข้าไปบวกแล้วเสือคิมเนี่ยจามศอกมาครับ เลือดเนี่ยไหลลงมาไม่หยุดเลยครับก็
เอาละครับ แบบนี้สนุกแน่ครับคุณฮอก
หมดสองยกครับพอมีเลือดปั๊บครับเซียนมวยชี้เลยครับเสือคิมได้เปรียบไป ห้าสอง เลยครับ
ฉลามขาวต้องเดินแล้วครับไปหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดที่โดนนะครับ
เข้ามาตีเข่าเลยครับฉลามขาว เสือคิมแกสู้ครับเขาไม่กลัวอยู่แล้วครับ ฉลามขาวพยายามขวางหน้าอยู่ครับเสือคิมก็ดันเข้าเชือก
ไล่แขนสู้กัน ดูครับฉลามขาวไม่กลัวครับ ไล่แขนล็อกแล้วตี ดวลวงในกันอยู่ เอาละเม็ดนี้โดนยัดคืน ต้องระวังนะครับเสือคิมนี่มีหมัดด้วยครับ
ครับ
จะไปพลาดไปพลั้งไม่ได้เลยครับ จังหวะนี้กรรมการบุญพาแยกครับ โอ้นี่ซุกไปเลือดติดหน้าเสือคิมด้วยครับ
เลือดท่วมหมดแล้วตอนนี้ครับฉลามขาวไหลไม่หยุดเลย
แล้วยิ่งถ้าร่างกายดีเท่าไหร่ครับเลือดจะไหลเยอะเท่านั้นครับเอาศอกซ้ายมา เพราะเลือดมันสูบฉีดครับ
ไหลเป็น ไหลเป็นน้ำเลยครับ เหมือนท่อประปาแตก
แยกออกมาครับยังไงครับ
นี่ครับกรรมการบุญพาบอกว่า ให้เสือคิมไปรอที่มุมก่อนครับ เรียกแพทย์สนามขึ้นมาดูอาการของของฉลามขาวก่อนครับ
เอาละครับ ขึ้นมาดูครับว่ายังไง
ดูแผลครับว่ายังชกต่อไหวหรือเปล่า
โอ้โหแล้วเลือดมันออกมาเยอะเหรอครับ ไหวไม่ไหวอยู่ที่ดุลพินิจครับ พี่ช้างชัตเตอร์ขึ้นไปถ่ายรูปแล้วครับเอาไหวครับ
อ้าวกรรมการบอกว่ายังได้ครับ
เดินต่อดูแล้วเลือดไหลมาโดน
แต่ว่าโอ้ยเข่าลอยมาเลยครับ
โอ้ยดู
ฉลามขาว
ลูกนี้นี่ทำได้สวยแต่เลือดนี่ไหลเอาตกเวที
นี่ครับตอนนั้นนี่ผมต้องช่วยกันจับ จะทับผู้สื่อข่าวอยู่แล้วครับในโซนนั้น
มุมนั้นพอดีครับ เสือคิมเดินต่อครับ
ฉลามขาวดันแล้ว เสือคิมแทงก่อนครับ ยามบิดมาเสือคิมตีเข่า ฉลามขาวมีศอกเสือคิมฟันศอกขวา
นั่นแหละครับงัด
ตีเข่าไปอีก
งัดมาสู้กันแล้วครับศอก
เลือดนี่ก็ไหลมาไม่หยุดเหมือนกันครับ
ยิ่งออกแรงครับร่างกายดีเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกเลือดมันจะไหลเยอะเท่านั้นครับ
ครับ
ร่างกายดีเลือดมันจะสูบฉีดครับ เอาเตะขวาเข้าไปฉลามขาวโดนโดนศอกเอาหล่นเลยครับแม่ช็อตนี้
โอ้โหแล้วยังไงครับนับหรือเปล่าไม่ต้องนับเลยครับกรรมการบุญพา
โอ้เข้าร่องศอกพอดีครับ
โบกมือครับ
โอ้ฟันเน้นๆเลยครับที่มุมครับเสือคิม จังหวะที่ฉลามขาวจะเดินเข้ามาทำพอดีครับ โอ้เดี๋ยวล่วงดูอีกครั้งครับ
ภาพช้าครับศอกขวาครับโอ้โหเต็มกกหู
หล่นเลยครับ กรรมการบุญพาไม่นับเลยครับ
ครับ
โอ้ยังไม่ฟื้นเลยครับทางด้านฉลามขาว
นู่นนะครับ ไปฟื้นอีกทีหนึ่งในห้องแพทย์เลยครับฉลามขาวครับ
โอ้เสือคิมครับดุจริงๆครับ
ก็เป็นอันว่าเสือคิมศิษย์สทแต๋วครับเอาชนะน็อกฉลามขาวเกียรติเฉลิมภพไปในยกที่สาม
ครับ